สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวไทยบูมุกดาหารเด้อค่ะ เดี๋ยวสาวไทยบูสิมาลกก้าพี่น้องมื้อนี้ เป็นไดก้าเฮาเขียวบ่ โอ้ยอยู่ไกลโพดบ่ได้ยินดอก โอ้ยจอยพี่ลูกกบพี่จอย จอยจอยลูกกบพี่ เวิง เอ้าอันนี้มันเป็นยังไง
ปุ๋ยปุ๋ย
นี่พี่น้องนี่สาวไทยบูเห็ดเป็นอยู่เด้อ ลกง่ายอยู่ จ้ามันจะของ แต่ว่าเอาไปดำหลังงามเลยนี่ เออ หาไปซูนเสาเด้อ
เนี่ยกล้ากันในที่เอดอดำจิโม
ดำนี่เหรอจ้า
โอ้กล้าว่าพอดีเฮอนึงอยู่เลยเนาะ
ก็รู้ว่าเขากำ
ว้ายเหลือ
อันนี้นะบอก
ให้นี่นะ เขาอีเตี้ยนี่หลายได้ลูกเพื่อไว้ อาม่าสิไปดำนี่นะพ่อเลย
ทำหอบมาแต่ผุนเนาะ
ว้าวเด้อ
หอบมาแต่นิคม
นี่พี่น้องแล้วก็สิไปดำเด้อค่ะ
มันก็ต้องเอาเต็มหมัดซะก่อน
ไปดำกันไปดำกันฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย จักมันยังคือแดดฮ้อนแท้มื้อนี้อู้ย
ยำดำนา ยำดำนา
<laughs> ที่จริงมันต้องลมแบบ อันนี้เฮาลกเอามัดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาอยากเอาไปแซมซื่อๆ
เอาไปดำพร้อมอ่ะมันจากอันนี้
ดีเลยดำ
ดำแจนี่นะ
แจ้ได
แจนี่แหละเอา
โซทิบูดำเร็วคือหยังนี่ เดี๋ยวโซทิบูสิลงไปดำเด้อ
ที่เอาหน่อยแท้ ก้านะ
เอา มาถึงเขาไม่ได้ตัดหางมันบอก
บ่ตัดดอกมันสั้น
บิดจังหน่อย บิดจังหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมันสีตาย
อันนี้เป็นสีแล้วนี่
เอ้า
เขาไม่ได้ดำลายเด้อันนี้นะเขาดำเหนียว
มึงไปเอาลงที่ต้มให้ยังเขาก็ต้องหนีบละกันแล่
โบนีบได้มันคัน
มันสิข้านให้ยังหนีบหน่อยหนึ่ง
ดำแต่แจมันนี่หรอวะ
เป็นจุ่มเผื่อจุ่มมันเวลาเกี่ยวเกี่ยวไฟเกี่ยวมันมันบักลงกันดอก
เพราะว่ามันดำกับมันขาวเนาะ
อาชีพเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยดำนาเนี่ยสาวไทบูดำแบบงามมากเลยนะ
อาชีพใหม่อยู่อาชีพนั่นละมันซ่านั่นน่ะมันต้อง10 อันต่อนาทีหนึ่ง
โอ้
<laughs> ลูกเขียดหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ยลูกเขียดสาวไทบูหนาวมาแล้วบ้าน
เป็นหยังลูกเขียดเน่ากะ
อยู่หันบ่เด้อเออเดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้อันสาวไทบูที่ก่อน
อย่าเฝ้าดำนานบัดนี้ซะก่อน
<laughs>
มันก็กำลังอันสิเป่งน้ำออกหลายนะ
มีแต่ว่าหลายมีแต่ว่าหลาย
มีแต่ตัวเฮาลงต้มเนาะ แหละ
สุดท้ายเด้อ
วู้งามปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยสาวไทบู หากยังเวลาน่ะยังบ่ได้
โอ้ยไผสิเฮ็ด <laughs> ไผสิเฮ็ดเร็วแท้
ต้องด่วนมันต้องจุบจุบจุบนะ
โอ้ยเนาะ มันสิหักคอมัน แมงอันนี้ก็มาสิมาตอดกันเลย
เอาลงน้ำนะไหมมันเร็วจวมจวมจวมนะไหม
มันกล้ามันเฮาเห็ดอันนี้เด้อสะกล้ามันพึ่งโลกแล้วมันละยากไหมพี่น้อง
มันเลยบรีดรีดเนาะ
เออมันหักมันอันนั้นเด้อสะ อันนี้
ธรรมดานะมันจะดัง ซีดซีดซีดเวลาเขาดึงนะ
กล้ามันอันนั้น มันคือตีออกตีออกว่ะ
สามมัดนี่ได้เนาะ
<laughs> เธอมาช้าไป <laughs> ต้องมาเร็วกว่านี้ มาเร็วกว่านี้นี่ปะ
ว่าเสียดายบ่แบะมื้อเช้านี่เด้เนาะ สิได้ดำหดสองไห ปลูกกล้วยไปใส่บ่คือบ่มาฟอยบ่
ขาแรงเลยบอกเอาขาแรงเลยมือดี <laughs> เอาเจ้าเนี่ยมีมือบอก
เฮาบ่ต้อง เอาลงแฮงเด้อพี่น้องเฮาจ้ำๆ
นอนพี่บอกมือ
เมื่อพอแล้วเด้
ไว้จักหน่อย
เขาแล้วมือบอกนั่นนะ
บ่เมื่อ
มาเจ้าซื้อบอก บอกมาเอาก้า
การลงรถเขาก็เมื่อเขาก็เมื่อคอยกับมืดเลยจะเมื่อเนาะ จัง
โอ้ หมายถึงว่าฮอดเวลานั่นบ่
เวลาเลิกแล้วบ่เวลาเท่าใด
เลิก เลิกเลยบอกนี่
10 โมง
ยังน่ะ
สาม
เนี่ยก็บ่ทันเลิก
เท่าไรเฮ้ย
ก็พักผ่อนก่อนให้
เฮาก็อยู่โทรศัพท์หั่นเด้
คักเนาะดำพอดี
เออไวไวไว ไวเลยวันนี้ไวเลยเร่งเครื่องเลยพี่น้องเอ้ยสาวไทยบูเร่งเครื่องเลยวันนี้
มันเริ่มแดดพี่น้อง อยู่ว่าสั้นว่าซี่เด้อมันเริ่มแดดแล้ว ที่จริงนะ ก้ามันน่ะงามเลยอันนี้นะ
มันบ่ทันหอบขวบมันเนาะมันอ่อนอยู่
ก้าอันนี้แหละมันพอดีงามนะ
แม่นอยู่เฮาโลกมันซ้ำนี่ล่ะบัดนี้เฮาโลกอยู่อันนี้
คำเตะฟาดเตะฟาดเสร็จมันก็สลบพู้นเลยอันนี้
บริตีบ่นี่
บ่ได้เตะ
บ่เตะหน่อยนึง
ก็เราใส่น้ำจักหน่อย
มันดินทรายเนาะมันนั่นง่ายอยู่ บ่สมบทบาทก็ดอกมันต้องเตะพร้อม นี่ 3:30
3 โมงครึ่งเหลืออีกพอเลิกงานจักโมง4 โมงอะ
เออ4 โมงแล้วมั้ง
โอ้ย
4 โมงบ่
ยังแดดอยู่เนาะ4 โมงครึ่งพอดีเนาะ
อืม แดดลึก4 โมง
ยังแดดอยู่3 โมง4 โมงก็โอ้ยยังแดดอยู่
อืม
เฮ็ดโอบ่สักอีกชั่วโมงนึง
แม่นอยู่ดอก
ยังเหลือน้อยมื้ออื่น
เนาะ
พอดีเหตุเด้อันนี้นะเนาะ
4 โมงเนาะ
4 โมงแรงนะ
ตีดำ
อ่ะอยู่โอทำเนาอยู่เนี่ยลูกเขียนนะ
โธ่
ใต้ขนอ
<laughs>
พอดีแล้วเหมือนอ่อนเลย
อยาก อยากได้อันคนงานฝีมือเร็วแบบนี้เด้บ่
ดำนางามเนาะดำนาคักก็อยากได้แล้วเนาะ
<laughs>
อันนี้นะเห็นบอกพี่น้อง เขาอยากจ้างสาวไทยบูเลยนี่เมื่อไทยนี่
เห็นอยู่เห็นฝีมือการดำเลย
แต่ว่าสาวไทยบูก็ตายคอโหลแล้วเบิดนี่เสือ
สวอย อัน คนน่ะสวอยการเปล่าน้ำแต่ลูกเขียดนั่นเน่า <laughs> ให้ลุ่มหนละเฮาลงไปสอนเบิ่งเนาะ
ยังบ่ทันลงบ่เดี๋ยวนี้
ยังว่าสิลงเลยก็มึงก็เอิ้นมาโลกานี่ดิ
โอ้ยเนาะ
เออมันอันนี้ดิ
อ้าวคือได้ย่างบัดนี้พัด
ย่างมันหยัง
อยู่กับย่างก้าวนี่ดิ ผู้มันคือไปไกลแท้
ผู้มันย้ายออกย้ายออกไปเรื่อยๆ
เอออันนี้มันออกคือนี่เนาะ
เอออันนี้ มันบ่ตรงดอก
มันตี ขา ป๊าด พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ ที่สาวไทยบูดำนี่มันสิก้อทำกระตานี่พี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวดำบ่เฮ้ยข้าวเหนียวขาวนี่
ข้าวเหนียวดำ
โอ้
เปิดแล้วสาวไทยบูสิแล้วแล้ว ก็ซ้ำกระตายเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ สองก้อละพ่อละตา ขี้หินละเบ้อ ซุ่มห้องแอนยังว่าขี้หินปัก
เออมันว่าอยู่เมื่อวานนี่
หินปักตีน
ให้นี่หลายกว่าหมู่
กิน
หินแฮนะหินอันนี้นะทางเทิงนี่บ่ปานใด
อืม
อันนี้โอ้ยสุดยอดเลยนี่
หินปักตีน ใส่เล่ธาตุเมียงให้มันละลาย
ไม่มีหรอกหินเนอะมันสิละลาย
เดี๋ยวมันก็ละลายเองหลายปีผ่านไปพุ่นละ
ไม่มีหรอก
รุ่นลูกรุ่นหลานเฮานี่
เป็นเล็กๆเล็กๆอันนั้นมันก็สิแหลมขึ้นแหลมขึ้น
เออ
มันเป็นหินอันนั้นเหรอมั้งอันนี้นะ
สงสัยจะได้หลกใส่อีกให้มันได้ถึงนั่น มันงามพอดีพอดีพอดีพ่อเบิ่งอยู่นะผู้นางเบิ่งนี่พ่อแนมอยู่
<laughs>
<laughs> ให้แต่ผู้เห็นนั่นแหละ ผู้เบิ่งกันน่ะเมื่อย โอ้อีตาไปแบกเอาฟืนไปให้เมียเพิ่นดัง
อืม มีอะไรก็มาบ่
เอาลงเมื่อนิคม
เบาะยากะมาเบาะ
บัว เอาลงเมื่อพุ่นละ
อันหาจื้อมื้อใดถ้าหาเติงหาจื้อ
เออ
เออ
หาเติงอันจื้อดอก
บืนกับอันตอกลีกับบืนแม่กับบืนอันทอ
อืม
สัมผัสอันพอดาม
แต่ถ้าอันจื้อจิเลยอันนั้นบรือข้าวได้
วูละวูละไม่ให้มันวูละ
บรือข้าวแต่แซ่บรือข้าวป้อมบรือ ถ้าอันจื้อจิเลยอันนั้นบรือละ
เป็นแถว
ปาด
แล้วพี่น้อง ขึ้นทางใดบัดนี้
<laughs>
แล้
<laughs>
ว
อัน พากันกลุ่มเอากาดิ
สำหรับคลิปการดำนาเนาะค่ะสาวไทยบูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย